นี่คือช่อง Nozzing Car ที่ทำให้คุณรู้จัก Mitsubishi มากยิ่งขึ้น ก่อนชมคลิปนะครับผมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมารีวิวเจ้าตัว Triton ตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ บอกก่อนเลยครับ ตัวนี้น่าใช้งานมากๆเลยครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นสีเทาซึ่งเป็นสีที่หายากมากในท้องตลาดนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ใหม่ครับเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power รหัสเครื่อง สี่ เอ็น สิบหก ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดให้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้าที่ขนาดใหญ่ และที่สำคัญครับระบายความร้อนได้ดีครับผมจะช่วยให้อินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผมมาพร้อมกับตัวอักษรเขียนคำว่า Mitsubishi ซึ่งเป็นตัวปั๊มนะครับผมและเป็นวัสดุสีดำด้านทั้งหมด ผมบอกเลยว่าเท่มากๆ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi สีเงินครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ของเราอยู่แล้ว แล้วก็โดดเด่นแต่ไกลครับ สร้างความภาคภูมิใจแก่ผู้ใช้งานในสำหรับลูกค้า Mitsubishi แน่นอนครับผม ไฟด้านหน้าครับผมด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟหรี่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมบอกเลยว่าสว่างมากและปลอดภัยมากขึ้นครับ เพราะว่าของเขายาวตั้งแต่ตัวกระจังหน้ามาถึงตรงหางคิ้วขนาดนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าวัดด้วยมือครับผมศอกประมาณหนึ่งศอกพอดีเลย มาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับผมที่มีขนาดใหญ่นะครับผมเอาไว้สำหรับสมบุกสมบันเอาไว้ในเชิงพาณิชย์ หรือการท่องเที่ยวที่เรียกว่าเข้าป่าเข้าเขาได้ผมบอกเลยว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับผม ล้อนะครับผมเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะผมเป็นล้อกระทะนะครับผมขนาด หก รู มาพร้อมกับยางยี่ห้อดันลอปครับผมขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ครับผมซึ่งบอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานมาก มากๆเลยครับ ในด้านข้างกระจกมองข้างนะผมเป็นขนาดใหญ่มากครับและเป็นวัสดุสีดำด้านซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากขนาดของเขาครับผมประมาณเกือบครึ่งแขนของผมเลยนะครับผมส่วนมือเปิดตรงนี้ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเจ้ามิตซูไททันอยู่แล้วนะครับผมมาพร้อมกับกุญแจ Night Key นะครับผมซึ่งเป็นกุญแจแบบบานพับนี่เป็นอย่างนี้ครับ และมาพร้อมกับสวิตช์ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกในระยะไกลได้นะครับผมและที่สำคัญครับ ของเขาใหญ่มากจริงๆถ้าใส่ถุงมือช่างผมบอกเลยว่าเปิดปิดสบายมากๆมาดูกันรอยด้านข้างนะครับผมตรงนี้บอกเลยว่าเป็นวัสดุที่ดีมากๆครับผมเป็นวัสดุ เอ บี เอส สีดำด้านติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผมซึ่งมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนคำว่า Mitsubishi สะท้อนความเป็น Mitsubishi มากยิ่งขึ้นครับ มาดูกระบะด้านท้ายนะครับผมจะมี roll bar ขนาดใหญ่นะครับผมช่วยกันของกระแทกกระจกด้านหลังได้ครับเป็นอย่างดีครับ และมาพร้อมตะขอด้านข้างครับขนาด ห้า ตัวที่มีดีไซน์ที่ใหญ่มาก สามารถเกี่ยวของได้อย่างมั่นใจครับ เวลาขนของนะครับผม และต่อด้วยฝาเปิดท้ายกระบะครับ มีตะขอเกี่ยวให้อีก สอง ตัวด้านข้างครับผม และมือเปิดที่สามารถเปิดได้สะดวกสบายแบบนี้ครับ บอกเลยว่ากระบะท้ายนะผมมีขนาดใหญ่มากๆ สามารถวางตะกร้าผลไม้ได้ถึง สิบสาม ตะกร้าเลยครับ ถ้าคุณจะใช้คันนี้ครับผมเป็นรถสร้างเงินครับผมเป็นรถบรรทุกสินค้าหรือสิ่งของใดๆก็ตามครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นรถที่น่าลงทุนน่าซื้อเอามาใช้งาน และสามารถสร้างธุรกิจของคุณได้อย่างคุ้มค่าและลงตัวที่สุดครับ Single Cab รุ่นนี้ครับผมถ้าจะไม่พูดถึงแคสซีเนี่ยบอกเลยว่าผิดมากๆครับผม ซึ่งแคสซีตัวนี้มีชื่อว่า Mega Frame ครับ เป็นแคสซีใหม่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบามากนะครับผม และที่สำคัญครับเป็นแคสซีชิ้นเดียวที่ไร้รอยต่อ สามารถสร้างธุรกิจของคุณบรรทุกสินค้าของคุณได้อย่างดีเยี่ยมครับ ภายในนะครับผมในเรื่องของเบาะนะครับผมคู่หน้านี้ครับผมเป็นวัสดุที่ไม่ใช่หนังและก็ไม่ใช่ผ้านะครับผมเป็น พี วี ซี อย่างดีครับ แล้วก็ทนทานมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น ที่สำคัญครับผมในรูปทรงของตัวเบาะครับผมบอกเลยว่ารับหลังเราอย่างดีขับระยะเดินทางไกลๆเนี่ย ไม่เมื่อยแน่นอนครับคุณลูกค้า ส่วนหน้าปัดภายในนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่คลาสสิกมากๆนะครับผมมาพร้อมกับเรือนไมล์แบบเข็มนะครับในด้านซ้ายครับจะเป็นตัววัดรอบและส่วนด้านขวาครับจะเป็นในเรื่องของวัดความเร็ว มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ตรงกลางนะครับ และมีระบบไฟเตือนอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็แสดงในเรื่องของการระบบขับเคลื่อน สี่ล้ออย่างชัดเจน หน้าจอตรงกลางนะครับผมบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่เท่มากๆนะผมมาพร้อมกับฟังก์ชันในเรื่องของ Apple CarPlay และ Android Auto ในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Google Map ได้สามารถดูแผนที่ผ่านหน้าจอตรงกลางได้ครับ และเพลิดเพลินด้วยกับระบบ เอ็ม เอ็ม Link สามารถสะท้อนภาพจากหน้าจอสู่ตรงหน้าจอกลางได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนทำกันในเรื่องของตัวเข็มทิศนะครับผมบอกเลยว่าเหมาะกับสายลุยอย่างเราแน่นอนครับ ในด้านของพวงมาลัยครับ ดีไซน์ของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผม มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะผมในตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับผมตรงแต่เลยครับผมกับคอนโซลด้านหน้านะครับ และที่สำคัญครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับผมที่เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอตรงกลางนะครับผมและสามารถปรับระดับได้ถึง สี่ รูปแบบ ที่สามารถเอาลงเอาขึ้น และดึงเข้ามาหาตัวผลักออกได้ สามารถปรับตามสรีระของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ ต่อไปครับในจุดสวิตช์ในเรื่องของปรับอากาศครับ เป็นดีไซน์ที่ผมชอบมากครับ มันดูแข็งแรงและบึกบึนมากครับผม เป็นสวิตช์ที่ดีไซน์ออกมาขนาดใหญ่และปรับได้ง่ายครับผมมาพร้อมกับระบบทำความเย็นและฮีตเตอร์นะครับผม และจุดตรงนี้ครับผมชอบมากครับ ดีไซน์ที่เอาอากาศหมุนเวียนเข้าออกตัวรถครับผมโอ้โหเป็นการที่รู้สึก ชอบครับ มันรู้สึก manual ครับ มันดิบจริง ๆ ตัวเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้พร้อมระบบ manual อีกหก speed นะครับผมสามารถผลักเกียร์ไปที่เกียร์ D เดินหน้าได้ครับ แล้วก็ปรับสู่เกียร์ manual ได้เลย และจุดไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้นะผมก็เรียกว่าชุดขับเคลื่อนสี่ล้อของเราครับผมเรียกว่า Easy Select four Wheel Drive ครับผม มีเฉพาะในไททันตอนเดียวขับสี่เท่านั้นนะครับผม จะมีในเรื่องของตัวขับสอง โฟร์ High และ โฟร์ Low และเป็นตอนเดียวที่มีระบบ Diff Lock นะครับผมคือสวิตช์ตรงนี้ครับผม Diff Lock ที่จะถ่ายกำลังให้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีกำลังเท่ากัน และฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างง่ายดายครับ มือจับตรงนี้ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของมิตซูครับสำหรับมิตซูเลยนะ ผมบอกเลยว่ามีขนาดที่ใหญ่มากนะผมแล้ววางตำแหน่งและองศาได้ถูกต้องครับ ในฝั่งคนขึ้นครับผมจะมีในด้านของตรงนี้เผื่อเรา up size รถให้มันใหญ่ขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมครับผม เราสามารถปีนได้อย่างสะดวกสบายครับผมส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านข้างครับ จะมีอยู่สองตำแหน่งครับ คือเสา A ครับผม แบบเดียวกับฝั่งผู้ขับขี่ครับ และด้านบนครับคุณลูกค้า เอาไว้โหนเอาไว้นั่งครับผมเวลารถเจออุปสรรคเยอะๆครับผมรถนี่จะอาการเหวี่ยง หรืออาการโยนยังไงก็ช่างครับผมตามสภาพถนน เราสามารถจับมือจับตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ทรงตัวได้ดีครับ แผงด้านข้างประตูนะครับผมบอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮามากสำหรับตัวผมนะครับผมจะมีสวิตช์ในตัวล็อกและปลดล็อกครับผม ซึ่งดีไซน์สวิตช์ของเขาครับผม ผมบอกเลยว่าเรียบหรูครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายครับผมสามารถเอานิ้วนะครับผมนะฮะปรับกระจกขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมาพร้อมกับมือเปิดนะผมที่สามารถใส่ถุงมือครับผม เปิดปิดได้สะดวกสบายครับผมนี่ผมบอกเลยว่า MISUBISHI TRITON ตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เสริมความมั่นใจในการขับขี่ครับ เรามีเทคโนโลยีความปลอดภัยที่มากกว่าถุงลมคู่หน้าครับ ในเรื่องของเรามีระบบ เอ บี เอส ให้กระจายแรงเบรกและเสริมแรงเบรกนะผม และที่สำคัญครับ กันล้อหมุนล้อฟรีครับผม นี่ผมบอกเลยว่าเสริมความมั่นใจในการขับขี่ที่มากขึ้น และทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่ครับ เพิ่มความอุ่นใจในการใช้งานนะครับผมทาง Mitsubishi ของเราครับผมรับประกันรถคันนี้ให้ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ พร้อมระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานถึง ห้า ปีครับผม และที่สำคัญครับในรุ่นนี้นะครับผมเราเรียกว่าฟรีค่าแรงให้คุณลูกค้า ถึง สิบ ครั้งครับผม หรือ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อยากเป็นเจ้าของตัวจริงครับ ติดต่อหาผมได้เลยน็อตนะครับผมพร้อมดูแลลูกค้าทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอย่างแน่นอนครับ เรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์ถึง หก ที่นะครับผมเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าได้เลย คุณสามารถนัดไฟแนนซ์นะผมเซ็นที่ไหนก็ได้ เรามีครอบคลุมทั่วประเทศไทย และนะครับเรามีบริการส่งมอบถึงหน้าบ้านคุณเลยครับผม เพื่อเป็นการติดต่อแบบ Exclusive นะผม ผมได้ขึ้น คิว อาร์ Code ไลน์ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาพูดคุยกับผมได้นะครับผม ผมพร้อมดูแลทุกคนเสมือนเป็นเลขาส่วนตัวของคุณในเรื่องรถเลยนะครับผม คุณผู้ชมครับ ฟังถึงตอนนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตสื่อดีๆ แบบนี้ขึ้นมาอีกมากๆนะครับผม และที่สำคัญครับผม Nozzing Car จะทำให้คุณรู้จัก Mitsubishi มากยิ่งขึ้นครับ